ใครกำลังมองหารองเท้าสวยๆสักคู่แต่ว่าบางคนหารองเท้าเนี่ยสวยๆถูกใจเนี่ย resale มันก็แพงเหลือเกินนะเนาะหมื่นบ้าง20,000บ้างโอ้โหวันนี้ครับผมมีรองเท้ามาแนะนำในราคาไม่ถึงหมื่นผมมี5คู่นะครับวันนี้เป็น top 5นะสวัสดีครับผมฟิลครับวันนี้ผมมาแนะนำรองเท้าที่ resale ถูกบางคู่ถูกกว่าป้ายด้วยแต่คุณภาพเนี่ยรองเท้าถือว่าสวยมากๆวันนี้มี5คู่ด้วยกันนะครับผมและใน5คู่เนี่ยมี Off-White ด้วย มาที่อันดับ5ครับอันดับ5เนี่ยจะเป็น Air Jordan Mid Top 3 Laker นะครับผมสีนี้ก็คือแรงบันดาลใจน่าจะมาจากทีมบาสเกตบอลของทีม Laker นะครับถ้าใครเคยดูบาสเนาะ swoosh เนี่ยจะออกสีม่วงนะครับผมแล้วก็ขอบตามด้วยสีเหลืองแล้วก็จะเป็นสีแดงสีน้ำเงินตัดกันกับสีขาวสีดำซึ่งวัสดุในตัว Air Jordan Mid เนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับมีทั้งหนังกลับมีหนังที่ดูพรีเมียมมากๆสีทุกอย่างดู colorful คุณสามารถใส่เข้ากับทุกชุดได้นะครับไม่ต้องแต่งตัวอะไรมากมายก็ใส่ Air Jordan หล่อๆได้เลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยราคาป้ายอยู่ที่ 4,600 บาทนะครับผมแล้วก็ใครอยากดูรีวิวเต็มๆของ Top 3 Laker เนี่ยผมมีรีวิวนะตรงนี้เลยนะครับผมลองไปดูกันได้เนาะไซส์ที่แนะนำเนี่ยจะเป็นตรงไซส์เลยนะครับไม่ต้องเผื่อไซส์ไม่ต้องอะไรเลยเพราะว่าจากที่ผมใส่จอแดนมาเนี่ยใส่ตรงไซส์ดีที่สุดนะครับผม resale ตัวนี้เนี่ยราคาป้าย 4,600 ใช่ป่ะ resale เนี่ยประมาณ 3,800 ถึงประมาณผมว่าไม่เกิน 5,500 ก็ได้แล้วครับจริงๆผมเดานะไม่ราคาป้ายไม่ประมาณ 4,500 4,600 อ่ะถ้าคุณหาดีๆอ่ะก็ประมาณ 3,900 โดยพวกราคาเนี่ยคุณลองไปหาในพวกกลุ่ม Air Max เนี่ยลองไปถามได้เลยนะครับอันดับ4ครับผม Nike Air Jordan 1 เหมือนเดิมจะเป็น High นะครับเผื่อใครไม่ชอบ Mid เนาะตัวนี้จะเป็น High แล้วก็จะผมแนะนำเนี่ยจะมีทั้ง2สีเลยนะที่ตอนนี้ Air Jordan High เนี่ยราคาเริ่มสีใหม่ๆราคาร่วงนะครับผม จะเป็นตัวไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่ก็จะเป็นสีขาว Purple กับสี Pine Green นะครับมา2สีเลยแล้ว resale เท่าๆกันหมดเลยราคาป้ายตัวนี้คือ 5,800 นะครับผม resale ทั้ง2ตัวนี้เนี่ยจะตกประมาณ 6,000 ถึง 7,000 บาทนะครับบางที 5,800 ก็มี ทั้งวัสดุทั้ง2ตัวเนี่ย Cloud Purple เนี่ยผมมีรีวิวอยู่ถ้าใครสนใจเนี่ยกดได้เลยเหมือนกันนะครับผมแต่ตัว Pine Green เนี่ยผมไม่มีนะแต่ผมคิดว่าวัสดุน่าจะเหมือนกันจะเป็น หนังที่ดูพรีเมียมหน่อยจะเป็นหนังทั้งรองเท้าเลยแล้วก็ตัวนี้จะเป็น Nike ปั๊มที่เป็นสีแดงแต่ตัวนี้จะเป็นสีม่วงสีดำต่างกันแค่นี้ครับโทนสี2ตัวอยู่ที่เพื่อนๆว่าชอบสีเขียวหรือสีม่วงลองไปเลือกกันได้นะครับผมในเว็บ Nike ไม่มีแล้วนะแต่ในกลุ่มเนี่ย search ได้มีคนขายตลอดเวลาเลยช่วงนี้ก็ถือว่าราคาถูกมากนะใครสนใจก็ลองไปหากันได้ครับผมมาที่อันดับ3ครับผมอันดับ3เนี่ยผมมีเองอยู่แล้วนะเดี๋ยวให้ดูนี่ ใครเคยเห็นใช่ไหมตัวนี้เลยผมมีรีวิวใหญ่ให้ดูรีวิวเต็มให้ดูตรงนี้เนาะตัวนี้เนี่ยจะเป็นเกริ่นให้ฟังแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นNike Air Max 1 Have a Nike Day เป็นคอลเลกชันของทาง Nike ที่คิดมาเองกับการเล่นคำของคำว่า Have a Nice Day เป็น Have a Nike Day นะครับผมแล้วก็มาตกแต่งในรูปแบบของสีพาสเทลวัสดุตัว
Okay.
Air Max 1 Have a Nike Day เนี่ยจะเป็นทั้งหนังกับไนลอนซึ่งดูพรีเมียมมากๆ แล้วก็มันมี accessory Smiley Nike ของเขานะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมคิดว่าทุกคนควรมีเหมือนกัน เพราะว่าราคาถูกมาก ผมไปซื้อมา 5,000 บาทเลยนะตัวนี้ราคาตอนนี้resale เนี่ยจะประมาณ 3,800 ถึงประมาณ 5,000 แล้วกัน เพราะว่าตัวนี้เคยอยู่ในงานรถแล้วก็มีคนซื้อแล้วเก็บเอาไว้อยู่ ทั้งไซส์ 9.5 ไซส์ 10 เนี่ยก็หาง่ายๆเลยลองไป search กันได้ Nike Air Max 1 Have a Nike Day จำเอาไว้ครับ ตัวนี้สวยมากลองไปหากันดู มาถึงอันดับที่ 2 นะครับผม อันดับ 2 เนี่ยจะเป็นผมไม่มีนะ อันดับ 2 จะเป็น Nike Air Max 1 Chinese New Year 2020 ตัวนี้เนี่ยผมไม่คิดว่า resale จะถูกมาก ไม่ได้ถูกมาก ไม่คิดว่า resale จะถูกขนาดนี้ เพราะว่า detail ตัว Chinese New Year 2020 เนี่ยมีทั้งกล่องที่ดูสวยมาก แล้วก็มีกระดาษห่อที่เงาสวยมาก ผมอยากได้มาก ๆ เลย ตัวรองเท้าเนี่ยเขาได้ดีไซน์ได้แนวคิดมาจากพวกอุปกรณ์ เครื่องชาม เครื่องแก้วจานของประเทศจีนนะครับ ลายของพวกจานพวกเนี้ยหรือว่าแจกันเนี่ยจะมีลายต่างๆ ที่สวยงาม แล้วก็เอามาใส่ในรองเท้าผสมกัน ซึ่งดูรวมกันแล้วลงตัวมากๆ วัสดุส่วนใหญ่ของ Air Max 1 Chinese New Year 2020 เนี่ยจะเป็นจากที่ผมดูมานะครับ จะเป็นหนังแก้วนะครับว่ารองเท้าเนี่ยจะเงา ซึ่งดูสวยมากแล้วก็ราคาป้ายเนี่ยถ้าจำไม่ผิดประมาณ 5,000 หรือ 5,200 resale เนี่ยผมดูมาเนี่ยประมาณ 6,000 ถึง 7,000 บาท ซึ่งถูกมากกับ detail ขนาดนี้ detail ของรองเท้า detail ของกล่องที่ดูอลังการมากๆ ไม่คิดว่าจะถูกมากๆขนาดนี้นะครับผมใครสนใจก็ไปจับจอง ตัว Air Max 1 เนี่ยก็ two size เหมือนกันนะครับ ใส่ซื้อ 9.5 ก็ใส่ 9.5 ผมเคยไปลอง 10 มาแล้ว ผมรู้สึกว่ามันหลวมเกินไป 9.5 คือไซส์ที่พอดีแล้ว ถึงอันดับหนึ่งแล้วครับเพื่อนๆวันนี้เป็น
Okay.
Off White อ้าวงงดิ Off White ไม่ถึงหมื่นมีแล้วนะครับ ตอนนี้ใครสนใจลองไปหากันได้ ตอนนี้ผมมีตัวนี้ เป็น Nike Waffle Racer Off White นะครับผม ตัวนี้จะเป็นซีรีส์ที่ตัวรองเท้าเนี่ยจะเป็นหนามๆเล็กน้อย ผมแนะนำว่าตัดเลยก็ได้นะครับผมตัวหนามที่ออกมาเนี่ย ตัวนี้จะออกมา 3 รุ่นนะครับผมจะมีตัวนี้ตัวนี้แล้วก็จะเป็นตัว Waffle Racer เนี่ยเคย collab ทั้ง Sacai ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นของ Off White ที่ Virgil เนี่ยเอามาเพิ่มเชือกข้างบนขึ้นมา detail ดูดีมาก เชือกเป็น reflect ใครอยากดูรีวิวเต็มของตัวนี้เนี่ยมีนะครับผมลองไปดูกันได้เลยนะครับ ผมทำรีวิวไปแล้วเนาะตัวที่ resale แพงที่สุดเนี่ยจะเป็นสีขาวเราบอกไว้ก่อนนะครับ
Okay.
ตัวนี้เนี่ยราคาป้ายอยู่ที่ 5,000 บาท resale เนี่ยจะประมาณ 5,000 ถึง 7,000 แล้วกันแล้วแต่ไซส์อย่ามาดูว่ารองเท้าแพงมันจะสวยมันไม่ใช่ครับ มันอยู่ที่ว่าเราชอบตัวนี้ ถ้า resale ถูกก็ดีกับเรา ถูกป่ะ ใครอยากได้นะครับ ลองไปหาได้เลยในกลุ่ม Air Max Thailand เนาะไซส์เนี่ยผมแนะนำว่า ใส่ตรงไซส์เลยตัวนี้นะครับไม่ต้องเผื่อเลยใส่แล้วเท่นะครับผมใส่แล้วก็สบายอยู่นะแต่ว่าก็จะมีบีบเล็กน้อยลองไปดูคลิปนี้ครับไปดูคลิปนี้เลยผมบอก detail บอก feeling ทุกอย่างไว้หมดเลยนะครับผมเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ5คู่ที่ผมนำเสนอมาเนี่ยมีคู่ไหนถูกใจกันบ้างไหมลองมาบอกผมกันหน่อยแล้วกันนะครับผมคอมเมนต์บอกฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมฝาก IG ช่องด้วยนะครับผมตรงนี้เลยตรงนี้นะครับ ไปกด follow เดี๋ยวผมจะมีคลิปโปรโมทผมจะมีคลิปออกใหม่ๆช่วงนี้น่าจะออกบ่อยเล็กน้อยนะครับผมขอบคุณครับ